สวัสดีครับ ผมสุขสันต์นะครับ จากเครื่องคั่วกาแฟแอดวัน หรือว่า Facebook จากโรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสเปคนะครับ และ การ service เรื่องราคา เรื่องการรับประกัน การจัดส่ง ประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับเนาะทั่วๆไปนะครับเนาะเอาให้เพื่อนๆได้รู้คร่าวๆก่อนนะครับเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ เป็นเครื่องคั่วหนึ่งกิโลนะครับ ใส่สารกาแฟได้หนึ่งกิโลกรัมเต็มเลยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆคั่วเอาโปรไฟล์นะครับ แต่ถ้าไม่ได้คั่วเอาโปรไฟล์อะไรมากมายนะครับเพื่อนๆความหมายคือเพื่อนๆต้องการที่จะคั่วเป็นคั่วเป็นกาแฟเข้ม เอาไปสู้นม ทำเป็นอ่าเอสเย็นเนาะเพื่อนเพื่อนใส่ไปเลย หนึ่งจุดสอง โล หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม โลนะครับเนาะได้อยู่ แต่ว่า หนึ่งจุดสาม โลเนี่ยมันอาจจะล้นตรงนี้ออกมานิดนึงเวลาเพื่อนๆเปิดตัว sample spool ออกมานะครับ ผมพูดถึงขนาดโดยทั่วไปก่อนนะครับ เรื่องขนาดเนาะเครื่องเครื่องตัวนี้นะครับ หน้ากว้างของตัวเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณหกสิบห้าเซนนะครับ กว้างกว้างของตัวเครื่องนะครับ กว้างของตัวเครื่องตัวนี้นะครับเนาะ ส่วนตัว cooling tray นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ ความยาวของตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเซนนะครับเนาะ ตรง hopper ตัวนี้ ผมขอพูดแบบสเปค โดยรวมของเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ หนึ่งเครื่องตัวนี้ตัดต่อแก๊สอัตโนมัติตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ สอง เครื่องตัวนี้นะครับ ติดตัว differential pressure gauge differential pressure gauge เนี่ยเป็นตัววัด flow ของลม หรือว่าแรงลมดูดนะครับ ที่จะดูดไปหาตัวไซโคลนนะครับเนาะ ตัวไซโคลนตัวนี้พัดลมเนี่ยเป็นสเตนเลส ใบก็เป็นสเตนเลสแบบตั้งนะครับเนาะสามารถปรับรอบได้ มีจุดวัดอุณหภูมิอยู่สองตัวคือที่ bean temp และ air temp bean temp ผมจะติดไว้ตรงนี้นะครับ ตรงประตูตรงนี้เลย ส่วน air temp ผมจะติดไว้ตรงก่อนทางเข้าตัวไซโคลนนะครับเนาะจุดประสงค์ที่ผมติด bean temp ไว้ตรงประตูเปิดนี้เพราะว่าเวลาเราคั่วกาแฟที่น้อยๆนะครับเพื่อนๆ โดยน้ำหนักของตัวเม็ดกาแฟเองเลยเนี่ย มันจะต้องตกลงข้างล่างใช่ไหมครับ ถึงแม้ใบกวนมันจะกวนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ bean temp ไว้ตรงด้านประตูตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะให้เม็ดกาแฟเนี่ย มันกอดตัว probe วัดอุณหภูมิได้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเรามาติด bean temp ตรงด้านนี้ หรือตรงด้านนี้นะครับเนาะถามว่าได้ไหมมันได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เรียก bean temp ผมจะเรียก drum temp หรือ environment temp เพื่อที่จะมันพูดง่ายคือมันเวลามันโดนเม็ดเนี่ยมันโดนถามว่าโดนตลอดไหมไม่ แต่ถ้าเราติดไว้ด้านล่างตรงนี้ตรงประตูเปิดตรงนี้เลยนะครับ เม็ดมันจะกอดอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะเวลาเราคั่วกาแฟเนี่ยเราวัด เราดูเรื่องสีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราควรจะให้ bean เนี่ย มันสัมผัสกับ probe วัดอุณหภูมิตลอดเวลา ตัวนี้คือ bean temp อันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมติดไว้ตรงนี้ ถังของเครื่องคั่วตัวนี้นะครับ จะหมุนตามเข็มนะครับ เครื่องคั่วตัวนี้จะมี ใบกวนด้วยนะครับ ใบกวนตรง cooling tray cooling tray ตัวนี้จะมีพัดลมอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับเนาะเป็นพัดลมดูดอากาศ มี bean temp air temp ปรับรอบ drum ได้นะครับ ปรับ speed air flow ของตัวลมตัวนี้ได้ ต่อคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ ปรับ เร่งหรี่แก๊สตรงปุ่มแดงๆตัวนี้ แล้วก็วัด pressure ตรงนี้ จะมีช่องสำหรับดูเปลวตรงนี้นะครับ อีกอันนึงตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ เพื่อที่จะ service ทำความสะอาดได้นะครับ เผื่อจะมีเศษเป็นเม็ดกาแฟหรือว่าเม็ดกาแฟแตกที่จะตกตรงนี้นะครับ ตกลงไป ประตู ก็สามารถที่จะค้างได้ ตัวไซโคลนก็สามารถที่จะมีประตูเปิดเพื่อที่จะเอากากกาแฟออกมานะครับเนาะ ชนิดของ drum นะครับเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆ จะเป็นสแตนเลส จะเป็น mild steel หรือ carbon steel หรือจะเป็น cast iron จะเป็น single wall จะเป็น double wall แจ้งมาได้ ในเรื่องของการ service นะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องจากผมไปเสร็จเนี่ยในเรื่องของการ service เนี่ยโดยปกติในกรณีที่ผ่านพ้นการประกันไปก่อน หรืออยู่ในช่วงรับประกันก่อนนะครับ ปกติผมจะใช้การ video call เพื่อนๆสามารถโทรผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ video call เข้ามาก่อน หรืออัดเป็นคลิปส่งมาทาง Messenger ส่งมาทางไลน์ได้หมดนะครับเนาะเพื่อที่ผมจะดูคลิปดูรูปดูก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจ เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าปัญหาโดยทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไง แล้วผมก็จะติดต่อกลับไป เพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับ วันอาทิตย์ก็ได้ แต่วันอาทิตย์เนี่ยจะช้านิดนึง เพราะว่ามันเป็นวันหยุดของผมเนี่ยลักษณะการทำงานของผมเนี่ยอ่าเป็นโรงกลึงนะครับเนาะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น หลังห้าโมงเย็นจะเป็น โอ ที วันอาทิตย์จะหยุด แต่บางครั้งก็จะมี overtime หรือมี holiday ติดแต่ติดต่อกับผมเนี่ยติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ ผมก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็จะประสานงาน เมื่อคำตรงไหนเนี่ยที่สามารถที่จะให้คำแนะนำเพื่อที่แก้ปัญหาเบื้องต้นได้ ผมจะแก้ปัญหาเบื้องต้นไปให้ก่อน ผมขอให้เพื่อนๆไว้ใจได้เลยนะครับ ว่าถ้าซื้อเครื่องคั่วกาแฟจากผมไปเนี่ย เรื่อง service เนี่ย ผมดูแลเอง ผมมีทีมช่าง ไฟฟ้าช่างเชื่อม ออกแบบ service เนี่ยจบครบอยู่ที่ของผมหมด ผมไม่ได้ใช้ฟรีแลนซ์นะครับ เพื่อนๆก็คงทราบฟรีแลนซ์เนี่ย ว่าเป็นยังไง ส่วนตัวของฟรีแลนซ์เขาก็มีงานฟรีแลนซ์เขารับงานเนี่ย สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่ฉะนั้น งานส่วนตัวของเขาก็มี ฉะนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนๆไว้ใจได้เรื่องของการ service ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะหาวิธีแก้ไขให้เพื่อนๆทำงานให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปจนได้ก่อนผมเองก็จบช่างมาเนาะพื้นฐานผมมาจากช่างกลโรงงานปวช ปวส แล้วก็มาต่อปริญญาตรีในเรื่องของวิศวะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะให้คำแนะนำไปได้เลยก่อน service ผม service เองครับ เรื่องของราคาก่อนนะครับเพื่อนๆ ของตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทไม่รวมส่งนะครับ เป็นราคาเริ่มต้นคำว่าเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่ม option เข้าไปได้นะเนาะ ว่าการที่จะเพิ่ม option เข้าไปเนี่ย สุดแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่กำลังทรัพย์ แล้วแต่ ความจำเป็น แล้วแต่ตัวของเพื่อนๆเองว่าเพื่อนๆต้องการไปให้สุด หรือว่าแค่ต้องการที่จะสร้างมูลค่าของตัวกาแฟเองเนี่ยจากการที่เราต้องเอาเม็ดกาแฟเนี่ยไปขายให้กับลงขายให้กับพ่อค้าคนกลางเรามาคั่วเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มตรงนั้นนะเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาสเปคสูงอะไรมากมายอย่างที่บอกครับคือ ราคาของต้นน้ำราคาของกลางน้ำราคาของปลายน้ำเนี่ยสเปคไม่เหมือนกัน อันนี้ผมพูดแบบกลางๆนะครับต้นน้ำก็ไม่ต้องเอาอะไรมากมายอันนี้ผมพูดถึงต้นน้ำโดยทั่วๆไปก่อนนะครับเราเอาแค่คั่วได้แปรรูปมูลค่าสินค้าของเราให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นขายก็เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นในเรื่องของอ่าเพื่อนๆเป็นปลายน้ำเปิดร้านด้วย เป็นอ่า cupping เองได้ด้วยเป็น Q grader ด้วย อะไรพวกนี้ด้วยก็จะไปให้สุดก็ไปให้สุดไปเลยถ้าไปไม่สุดมันค้างคาใจครับเอาครึ่งๆกลางๆสุดท้าย เพื่อนๆก็จะต้องได้มาต่อยอดอีกทีนึง วัสดุโดยรวมนะครับเพื่อนๆในเรื่องของสีในเรื่องของอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งทำได้นะครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็นเหล็ก เป็นสแตนเลส ตัวเหล็กเนี่ยฝาหน้าเนี่ยหนาหกมิลนะครับ ตัวนี้มีฉนวนอยู่ด้วยนะครับ ในเรื่องของการรับประกันนะครับเพื่อนๆ ผมจะรับประกันอยู่หกเดือน พ้นจากประกันไปเสร็จไม่ใช่ว่าผมไม่ดูแลนะครับ ก็เหมือนที่บอกเพื่อนๆสามารถที่จะวิดีโอคอลมาได้ อ่าเพื่อที่จะเช็คได้ว่าเป็นปัญหาอะไรยังไง ถ้ารู้แล้วว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ ผมก็จะส่งอะไหล่ไปให้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาที่มันหนักจริงๆเครื่องตัวนี้หนักประมาณสักหกสิบกิโลเพื่อนๆก็แพ็คลงกล่องมาได้เลยแล้วก็ส่งกลับมาให้ผม เพราะว่าน้ำหนักมันเบาเนาะหรือถ้ามันเลวร้ายจริงๆผมก็สามารถที่จะไปหาเพื่อนๆได้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะ จัดส่งไหมเครื่องตัวนี้จัดส่งนะครับ จัดส่งพร้อมกับติดตั้งได้ไหมติดตั้งให้ได้จัดส่งให้ได้ ไม่มีปัญหาครับอย่างที่บอกก็คือ เราก็จะ ชาร์จเพิ่มเข้าไปอีก อย่างที่บอกครับคือตัวเครื่องเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทจัดส่งไหมผมก็จะจัดส่งผ่านพัสดุภัณฑ์ไทยตีลังไปให้ พัสดุภัณฑ์ไทยเป็นขนส่งที่ค่อนข้างราคาถูกครับพัสดุภัณฑ์ไทยเขาส่งทั่วประเทศนะครับผมเคยส่งไปยะลาพัสดุภัณฑ์ไทยก็ไป ถามว่าเครื่องคั่วกาแฟตัวเนี้ยใช้เวลาในการคั่วนานไหมผมตอบได้เลยนะครับตัวนี้เป็น Blue Flame นานไม่นานเนี่ยเราเอาพูดถึงตัว first crack ก่อนดีกว่า first crack เนี่ย มันอยู่ที่เราว่าเราจะดึงเวลาตรงไหนดึงเวลาตรง Maillard ดึงเวลาตรงมันอ่าที่มันอยู่ในช่วงอ่า dry phase มันทำได้หมดผมตอบเพื่อนๆอย่างนี้ดีกว่าเครื่องตัวเนี้ย มันสามารถทำให้ first crack ได้เลยนะครับ นาทีที่เจ็ดก็ได้นาทีประมาณหกเจ็ดก็ได้อยู่ที่เพื่อนๆจะเร่งไฟ ถ้าเพื่อนๆอุ่นถังให้ร้อนๆนิดนึง ไฟให้ร้อนๆนิดนึงเพื่อนชาร์จเม็ดลงไปเลยประมาณนาทีที่เจ็ดเนี่ยมันก็ crack ได้ละ จะเอาต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ คราวนี้ในกรณีที่ผมแจ้งเพื่อนๆไปแล้วว่า สมมุติว่ามันเอา first crack ได้ที่เจ็ดนาทีใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะดึง first crack ออกไปในทีที่แปดก็ได้เก้าก็ได้สิบก็ได้สิบเอ็ดก็ได้มันทำได้หมด แต่ว่า คั่วกี่นาทีเอาแบบทั่วๆไปเลยนะกลางๆเลยนะครับผมตีไปเลย สิบสามถึงสิบห้านาทีเนี่ยทำได้สบายๆเพราะประสิทธิภาพของตัว burner เนี่ยมันไปถึง เพื่อนหรี่ไฟไฟเบาใช่ไหมครับ ลมเบาๆหมายถึงลม hot air เนาะเบาๆใช่ไหมครับ convect มันก็จะเข้าหลังถังเนี่ยน้อยฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยืด แต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆเร่งไฟ conduct ก็จะเยอะ เร่งลม convect ก็จะเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาก็จะสั้น อย่างที่ผมบอกครับมันคุมเวลาได้หมด เพื่อนๆหายห่วงไปเลยเรื่องระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า มาตรฐานทั่วๆไป ส่วนในเรื่องของการคั่วกี่ครั้ง เครื่องตัวนี้ มันเป็นค่อนข้างที่จะไม่ได้ถึงกับ commercial นะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆสามารถที่ใช้งานได้เลยทั้งวันแต่ผมก็แนะนำว่า คั่วไปสัก สามสี่ ดำก็ให้เพื่อนๆพักสักนิดนึงดีกว่าครับมันเหมือนรถยนต์นะครับเวลาเราขี่รถไปกรุงเทพถามว่าเราสมควรไหมที่เราจะจอดแวะปั๊มเข้าห้องน้ำแวะพักรถเนี่ยเหมือนกันครับเครื่องคั่วก็ สมควรที่จะมีการพักไม่ได้ให้หยุดนะครับให้หรี่ไฟพอละแล้วก็พักเครื่องนิดนึง วัสดุสิ้นเปลืองของเครื่องตัวนี้ ที่มันจะเสียบ่อยๆนั้นก็มีไม่กี่อย่างครับอย่างเช่นว่าตลับลูกปืนหน้าตลับลูกปืนหลังตลับลูกปืนพวกนี้เพื่อนๆทักมาได้เลยผมจะส่งลิงก์ที่ซื้อในชูปี้ให้ ตัวเนี้ย ที่มันจะต้องได้เปลี่ยนนะครับเนาะอย่างอื่นเนี่ยมอต้งมอเตอร์ burner หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรครับที่จะเสียถึงแม้จะเสียมันก็เป็นอะไรที่หาในบ้านเราได้ มันมีขายหมด ทุกอย่างของตัวเครื่องตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมเป็นคนออกแบบเอง ฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้ ไส้รู้พุงของเครื่องตัวนี้ รู้ลักษณะนิสัยของเครื่องตัวนี้ ขอให้เพื่อนๆไว้ใจในเรื่องของ service ในเรื่องของการรับประกัน ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอยากทราบตรงไหนยังไงติดขัดตรงไหน ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ inbox ตอบให้เพื่อนๆครับผมหรือว่าถ้าข้องใจนะแบบช้าโทรมาหาผมเลยนะครับผมชื่อหนึ่งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เก้า หก เก้า สี่ หก สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ ก็ใช้เบอร์นี้เลยครับ search ไอ ดี ได้เลย ศูนย์ หก สาม เก้า หก เก้า สี่ หก สาม เก้า หรือว่า Facebook โรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ